สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Doo Dee on TV รายการที่แนะนำเทคนิคง่ายๆของการออกรายการโทรทัศน์นะคะ เราได้เคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านข่าวไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับรายการข่าวอีกประเภทหนึ่ง เราเรียกว่าเป็นรายการคุยข่าว ฟังชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคุยข่าวจะต้องเป็นการเล่าข่าว หรือว่าเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น หรือว่าเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญให้กับผู้ชมได้รับทราบนะคะ ปกติแล้วรายการคุยข่าวจะมีผู้ร่วมดำเนินรายการเนี่ยอย่างน้อยก็สองคนขึ้นไปนะคะ ดังนั้นการจัดที่นั่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะนั่งเบี่ยงตัวเพื่อเข้าหาผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านนะคะ จะไม่มองแต่กล้องอย่างเดียวนะคะ หลักการของการเตรียมตัวสำหรับรายการประเภทคุยข่าวมีหลักง่ายๆอยู่สามประการนะคะ ประการแรกคือความเป็นธรรมชาตินะคะ ลักษณะของรายการประเภทคุยข่าวจะไม่เป็นทางการมากเหมือนกับการประกาศข่าว ดังนั้นเราสามารถใช้ภาษาพูดหรือภาษากึ่งทางการในการอ่านข่าวได้ สามารถใส่อารมณ์หรือว่าสอดแทรกมุกตลกเข้าไปได้นิดหน่อยถ้าเกี่ยวข้องกับข่าวนั้นๆนะคะ นี่คือความเป็นธรรมชาติของการอ่านข่าวนะคะ และเราจะไม่ใช้การก้มหน้าก้มตาอ่านเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่ทำรายการประเภทคุยข่าวนะคะ ที่สำคัญคือต้องมีเนื้อหาข่าวก่อน ทำความเข้าใจกับข่าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร จะได้เล่าข่าวได้อย่างเต็มที่นะคะ หลักการประการที่สองคือการทำการบ้านเกี่ยวกับข่าวนั้นล่วงหน้า ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำข่าวเกี่ยวกับตลาดนัดแรงงานของมทสนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าในตลาดนัดนั้นมีงานอะไรที่น่าสนใจ มีกิจกรรมอะไรโดดเด่นบ้าง มีบูธหรือว่างานของบริษัทอะไรที่คิดว่าจะเป็นจุดสนใจให้กับผู้ชมได้รับทราบนะคะ และก็น่าจะรู้ได้ว่างานนี้มีมาแล้วกี่ครั้ง เคยจัดขึ้นที่ไหนบ้างนะคะ และแต่ละปีนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ อีกประการหนึ่งคือเราต้องมีความสามารถในการสื่อสารกับผู้ร่วมรายการเราได้อย่างกลมกลืนนะคะ คือมีบทบาท มีการแลกบทบาทกันนะคะ สมมุติว่า เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการจัดงานของสวทชนะคะ เราก็ต้องมีการเล่าข่าว มีการส่ง มีการส่งรับมุกกันนะคะ โต้ตอบซึ่งกันและกัน ถามตอบกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับข่าวนั้นๆ ผลัดบทบาทกันอย่างเหมาะสม ไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพียงแค่ผู้ตอบรับเพียงอย่างเดียวนะคะ ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับ สิบห้า ปี สวทช ของภาคเหนือนะคะ วันนี้เราจะไปแอวเชียงใหม่กันนะคะ กับงานประชุมประจำปีของโครงการเครือข่าย สวทช ภาคเหนือ ซึ่งปีนี้นับได้ว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ สิบห้า ของการก่อตั้งเครือข่ายแห่งแรกของภูมิภาคนะคะ ของ สวทช หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ แล้วก็ มีการเล่าแบ่งเนื้อหากัน อาจจะมีการถามตอบหรือโต้ตอบกันไปก็แล้วแต่นะคะ หน่วยงานไหนที่จะใช้การเล่าข่าวหรือการคุยข่าวก็ลองดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็ทำให้บรรยากาศในการคุยข่าวนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น พบใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ